สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกป่าแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับยูฟ่า จี ทู เอ็น เหมือนเดิมนะครับเนาะมาพี่น้องเอ้ยก็จะมาเล่นเกมอันตลาดเกลือนะครับผมนะก็จะมาลุยที่ bet สองร้อยเลยแล้วกันนะครับขอลองของนะครับเล่น bet หนึ่งร้อยมันไม่ตื่นเต้นแล้วนะครับมาก็เข้าโบนัสได้ที่ หมื่นห้าพัน ครับผมหนักเกิน <laughs> มาไปกันเลยครับผมเอาตอนนี้เต็มเกียร์กระบอกหวานเจี๊ยบครับพี่น้องเอ้ยมาถึงก็หวานเจี๊ยบไปหนึ่งทีเลยนะครับผมนะอู้เลือกปะเนี่ยไปทุกคนเลือก <laughs> เอาเต็มเกียร์กระบอกเอาเต็มเกียร์กระบอกเฮ้ยจริงดิเฮ้ยแตกแปดพันเจ็ดนะครับอือหือโอ้หมื่นเอ็ด <laughs> โอ้มาไวเกินโอ้โหพอคุณเอ้ยมาซะไวแล้วผมปั่นไปเรื่อยผมก็ทิเบิดดากด้วยบาทที่นี่ตัดคลิปลงโหลดบอกให้เขาโอ้ยนาทีเดียวนึงนะครับผมเดี๋ยวก็จะว่าตุดบ่ทันหายเหม็นอีกแล้วนะครับเอ้าไปกันตัวสนะเนาะครับเนาะก็ต้องลุยกันตัวแล้วครับผมนะเอาให้หงำใจไปเลยนะครับนะเบียดสองร้อยเพียฟุกเข้าปั่นเข้าโบนัสได้เลยโอ้ยบวกเลยนะครับเต็มเพียงอีกครับผมโอ้ยบังเดียวครับพี่น้องไอ้สะดุ้งเลยนะครับผมนะบังเดียวสะดุ้งนะครับ <laughs> ดีใจละโอ้ยกดสองสามทีเลือกได้เลยเว้ยในเรื่องสี่นะครับผมนะบทจะเข้าเนาะครับเนาะอันนี้บทจะดูดคืนนะครับผมนะอันนี้มันใช้สายยางดูดนะครับไม่ใช่หลอดดูดเนาะครับเนาะดูดคักดูดเนียโพดนะครับดูดจนสูบจนแห้งไว้เนี่ยเสีย <laughs> อันนี้มันเครื่องสูบน้ำไว้เนี่ยเอามันดูดไหลนะครับผมนะโอ้ยผมเป็นคนดูดแล้วนะครับอ่ะพอได้ตอดคืนๆอยู่นะครับผมโอ้ยจะฟุกเข้าโบนัสเอาแล้วไงเอาแล้วไงพอพูดถึงเบ็ดสองร้อยเข้าโบนัสเอาแล้วไงตุ๊บมาตุ๊บตุ๊บเรียบร้อยครับพี่น้องไอ้บัวม้าจ่อยนะครับผม <laughs> ไว้มันได้อย่างนั้นดิพ่อคุณเออเบ็ดสองร้อยได้มาสิบเนาะครับเนาะน้ำตาจะไหลไปหนึ่งทีว่าสันวัดเอาพี่น้องเอ้ยแห่งปั่นแห่งดูดแล้วนะครับผมนะปั่นไปก็หายไปเรื่อยๆนะครับจากหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะครับผมนะตอนนี้ก็เหลือเจ็ดพันแล้วครับพี่น้องเอ้ยเอาได้อยู่ครับผมได้บอกเขียพวงนะ <laughs> เฮ้ยเบาได้เบาทิศเบาได้เบาโอ้โหดูดเกินดูดอย่างนี้ผมก็แห้งนี่ครับผมนะ ดูดแบบนี้ผมก็แห้งนี่ครับผม ฮะเหลือหกพันแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล่นไปเล่นมาหมดจริงๆนะเนี่ยเบ็ดสองร้อยนะครับผมนะ ขึ้นไวลงไวจริงๆครับผมผมบอกเลยนะครับยิ่งเบ็ดสูงยิ่งขึ้นไวยิ่งลงไวนะครับ โอ้สวยแล้วครับพี่น้องเลยเดี๋ยวหาพันแล้วครับผม เอออีหยังวะ สวยแล้วสวยแล้วบาทที่นี่ โอ้อีหยังเนาะบาทที่นี่ <laughs> อะไรกันครับเนี่ยเออเต็มเยี่ยงครับผมมีต่อครับมีต่อหวานเจี๊ยบไปอีกหนึ่งทีมีต่อครับผมดอกนี้ว้ายเต็มเยี่ยงครับผมมีต่อมีต่อเอาดอกนี้ก็หวานเจี๊ยบอีกหนึ่งทีนะครับหวานเจี๊ยบอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ย สองพันเอ็ดไปแล้วนะครับเอาได้อยู่นะครับ ไปงัดทางงัดกันต่อนะครับ ถือว่ากำลังมานะครับผมนะเพียมันฟุกเข้าโบนัสเนาะครับเนาะ เขาที่เบสสองร้อยก็หมื่นห้าหมดแล้วครับพี่น้อง ไม่ธรรมดานะครับผมนะ เอาได้อยู่ครับผม ว่าถ้าเขาโบนัสเบ็ดสองร้อยเดี๋ยวยิ้มเปี้ยนรวดนะครับ เข้าไปบ่ได้อีหยังนี่วู้ <laughs> มั่วอยากฟาดโทรศัพท์ถิ่มเนาะครับเนาะ อารมณ์ล้วนๆนะครับ <laughs> เอา จากได้หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันไม่เอานะครับเนาะเล่นไปเล่นมาก็เหลืออยู่ห้าพันกว่าแล้วนะครับผมนะ เอ้ยปั่นหายปั่นหายเลยครับพี่น้องนะ ค่อยว่าค่อยเล่นไปค่อยเล่นมาค่อยเสียเบิดดากเลยนี่ มาก็ว่าไม่พูดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยไปครับผม อยากใหญ่ใจต้องนิ่งว่าสันว่านะครับผมนะอยากใหญ่ใจมันต้องนิ่งนะครับอืม ไว้ เอาสามพันสองมาแล้วครับพี่น้องเอ้ยโอ้ยเดี๋ยวนี้ก็เต็มเยอะครับผม โอ้ยหวานเจี๊ยบเลยครับพี่น้องเอ้ย เออเป็นยังไงครับผมอ่ารางวัลก้อนตูนะครับเนาะ แปดพันสามเน้นๆครับพี่น้องเอ้ยกลับมาแล้วนะครับผมนะไปงัดกันต่อนะครับ กลับมาแล้วนะครับขึ้นไวลงไวนะครับผมนะ ตราบใดที่ยังไม่เลือกเล่นเนาะครับเนาะก็อย่าเฝ้าดีใจนะครับ เขาเดียวแหละครับมันดูดเขาขึ้นปึ๊ดนะครับ น้อยบอกเลยนะครับเขาเดียวครับพี่น้องเอ้ย ดูดเขาขึ้นปึ๊ดเลยนะครับผมนะ ขึ้นไวลงไวนะครับเบียดสูงเนาะ โอ้ยเงียบกริบเลยครับพี่น้องอะ โบนัสก็ไม่ลงเลยนะครับ ถามจริงมีโบนัสเบ็ดสองร้อยปะเนี่ย <laughs> ถามจริงมีโบนัสปะเนี่ยเอา เอาได้อยู่ครับผมสวย อืม ไปครับผม อืม อืมด้วย <laughs> จักไอ้ยัง <laughs> เอาไปกันเรื่อยๆครับผม โบนัสลงให้ข่อยจักบาทเลยนะข่อยจะยิ้มเปลี่ยนเลยนะครับผมนะลงให้จักบาทเลยนะ <laughs> เห็นมันได้สั่นแล้วครับพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาจากไหนล่ะ ไปพี่น้องเอ้ยพอเถอะนะครับผมนะ ไม่ไปต่อแล้วนะครับ ก็ขอจบที่ หนึ่งหมื่นสามพัน เลยแล้วกันนะครับ อย่างน้อยก็ได้หมื่นนึงเลยครับพี่น้องเอ้ย ก็บ่ไปต่อแล้วนะครับบ่เขาก็บ่เอานะครับผมนะได้ตอนนี้ก็พอใจแล้วเนาะครับเนาะไปพี่น้องให้ไปหาปั่นโลมาม่ากันดีกว่านะครับไป้าป้าป้า